ข้าวเหนียวแกกี่บาท
สวัสดีค่ะ
สี่สิบบาท
อยากให้ดูนะคะว่าอาหารยูทูบเบอร์ในแต่ละวันเรากินอยู่กันยังไงนะคะ วันนี้นะคะช่อง ยายาชาแนลนะคะเป็นคนเลี้ยงข้าวเที่ยงแม่นุ่นนะคะแม่นุ่นอยู่กับช่องแมงตับเต่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตับเต่า Channel ค่ะ
นะคะ ค่ะแมงตับเต่าชาแนลนะคะ ก็ได้อานิสงส์นะคะ มาก็ได้กินข้าวเลย อาหารของเราก็จะเป็นอาหารบ้านๆนะคะ แต่วันนี้ทำไมมีเพื่อนเยอะจังบินว่อนเลย
มันได้กิน
ก็จะมีข้าวเหนียวนี่แม่นุ่นเอามาจากบ้านนะคะ นึ่งมาเลย แล้วก็ เป็นลาบสิลาบก้อย ส้มตำนะคะ เราก็กินกันตามมีตามเกิดนะคะ ตามภาษาคนทำยูทูบเบอร์นะคะ ไม่ได้สุขสบายเหมือนที่หลายคนคิดนะคะ
ส้มตำอร่อยไหม อะไร
บางคนบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์มีรายได้เยอะ
ทำอะไรนะ
อย่างแม่นุ่นก็ยังไม่มีรายได้นะคะ รายได้ยังไม่เกิดนะคะ มีแล้วแต่ยังยังไม่เข้าบัญชีค่ะ
ติดเน็ตเขามี
มีไม่เยอะ
รายได้ไง
นี่เราก็กินกันนะคะ
กี่หลักกี่หลัก
เราก็เป็นกัลยาณมิตรกับทุกช่องนะคะ กับเพื่อนร่วมงานที่นี่ บรรยากาศได้แคทมาแล
ห้าม้เข้าไปเลย
ว
น้ำไม่ลงเลย
แคทไปดูห้องน้ำ บางวันก็น้ำไม่ไหลนะคะ
มันไม่มีลมหรือเปล่ามันไม่มีแบบ
มันอะไรไปติดข้างล่างมันด้วย
ไม่ใช่ว่าจะราบรื่นตลอดนะ
ไม่มันไม่มี
แล้วมันก็ไม่
คะอยู่ตรงนี้
แบบเจาะลมไว้แบบ
ไม่มีไม่มี
เพราะมันต้องมีลมออกมาเข้าใจไหม
ทำส้วมบ้าบอที่
นี่ค่ะอาหารเรา
ใช่ป่ะมันจะมีท่อระบายลมนะ
แค่นี้นะคะ
เพื่อ